ครูซ่าคะ โพสต์ขายของแล้วโดนเพื่อนด่าต้องทำยังไงดีคะ
โพสต์ขายของแล้วโดนเพื่อนด่า แก้ด้วยวิธีนี้ค่ะ คุณเคยขายของโดยที่คุณไม่โพสต์ไหมคะ ขายของอยู่ในถ้ำใครจะไปเห็น และใครจะมาซื้อก็เคยไม่โพสต์แล้วอ่ะมันขายไม่ได้ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ คุณต้องเข้าใจก่อน การโพสต์ขายคือการเปิดหน้าร้าน คือการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะว่า คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ไว้ใจได้ จริงใจซื่อสัตย์ส่งของจริงมีของจริง เปิดเผยตัวตนของคุณเท่ากับการสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ และข้อที่ 2 ก็คือ คุณคะ ถ้าเพื่อนคุณคนหนึ่งอ่ะเขาเป็นเพื่อนแท้คุณจริงๆอ่ะและเขาเป็นคนขยันทำมาหากินซื่อสัตย์สุจริต คุณจะเป็นกำลังใจให้เขาไหมแต่ถ้าสมมติเพื่อนคุณอ่ะเขารู้ว่าคุณกำลังขายของออนไลน์กำลังทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูก และเขามาบอกว่าเขามานินทาคุณเขามาหัวเราะเยาะเขามาดูถูกคุณ คุณว่าแบบนี้เรียกว่าเพื่อนแท้ไหมคะ ดังนั้นบางทีการขายของออนไลน์ อาจจะคัดคนที่ไม่จริงใจออกไปจากชีวิต และเหลือเพื่อนแท้ดีๆก็ได้นะคะ อันนี้คือทางแก้ด้วยรักครูซ่าค่ะ